นางพรามณีเอ๋ย ท่านที่กำลังทำบุญบิณฑบาตด้วยข้าวให้พรหมอยู่นั้น ขอบอกเลยว่า พรหมที่ท่านบูชาอยู่นั้น มันอยู่ไกลจากที่นี่มากนะ แท้จริงแล้ว อาหารที่ท่านทำให้พรหมนั้น มันไม่ใช่แบบนี้เลย ท่านไม่รู้จักทางของพรหมเลย ทำไมถึงบ่นถึงพรหมกันล่ะ อาหารพรหมกับอาหารคน เคยไหมที่ตั้งใจทำบุญอย่างเต็มที่ แต่กลับเกิดคำถามในใจว่า บุญที่เราทำจะส่งถึงที่ที่เราตั้งใจจริงหรือเปล่า เรื่องราวในวันนี้จะพาเราไปพบกับมุมมองใหม่เกี่ยวกับการทำบุญ ผ่านเหตุการณ์ที่น่าทึ่งและสะเทือนใจของนางพรามณีผู้ศรัทธาแรงกล้า แต่กลับได้รับคำตอบที่ไม่คาดฝันจากพรหมผู้ยิ่งใหญ่ในโลกทิพย์ ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน ในเขตพระนครสาวัตถี ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่บ่อยครั้งมาก ในสมัยนั้นพระพรหมเทวะซึ่งเป็นบุตรของนางพรามณีได้ออกบวชในสำนักของพระผู้มีพระภาค และท่านก็ได้มุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียรอย่างจริงจัง จนกระทั่งไม่นานนัก ท่านก็ได้เข้าใจในหลักธรรมที่ทำให้กุลบุตรที่ออกจากเรือนได้บวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ และได้บรรลุถึงพระอรหันต์ ซึ่งหมายถึงการหลุดพ้นจากทุกข์อย่างสมบูรณ์ เป็นสุดยอดแห่งพรหมจรรย์ เพราะท่านได้รู้แจ้งในสภาวะของตนเอง ในวันรุ่งขึ้น พระพรหมเทวะก็ถือบาตรและจีวร ออกไปบิณฑบาตในเขตพระนครสาวัตถี และระหว่างทางท่านได้ไปยังบ้านของมารดา ซึ่งนางพรามณีกำลังทำบุญอุทิศให้แก่พรหมอย่างมั่นคงอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน ท้าวสหบดีพรหมซึ่งอยู่ในพรหมโลก ก็ได้เห็นนางพรามณีและคิดว่านางกำลังทำบุญอุทิศอย่างนี้ทุกๆวัน ทำไมไม่ทำให้ท่านรู้สึกซาบซึ้งมากกว่านี้ ด้วยเหตุนี้ท้าวสหบดีพรหมจึงตัดสินใจที่จะไปหานางและทำให้นางรู้สึกตื้นตันใจ เมื่อท้าวสหบดีพรหมไปถึงบ้านของนางพรามณี ท่านได้ปรากฏตัวขึ้นในอากาศ เหมือนคนที่มีอำนาจพิเศษ ท่านได้กล่าวกับนางด้วยคาถาที่มีความหมายลึกซึ้งว่า นางพรามณีเอ๋ย ท่านที่กำลังทำบุญด้วยข้าวให้พรหมอยู่นั้น ขอบอกเลยว่า พรหมที่ท่านบูชานั้น มันอยู่ไกลจากที่นี่มากนะ แท้จริงแล้ว อาหารที่ท่านทำให้พรหมนั้น มันไม่ใช่แบบนี้เลย ท่านไม่รู้จักอาหารของพรหมเลย ทำไมถึงบ่นถึงพรหมกันเล่า ท้าวสหบดีพรหมยังได้บอกอีกว่า พระพรหมเทวะของท่านนั้นเป็นผู้ที่หมดจากอุปกิเลส จนถึงขั้นความเป็นอติเทพ โดยท่านไม่มีความกังวลจากกิเลส และอยู่ในสภาพที่สงบเย็น ไม่ได้เลี้ยงดูผู้อื่น หรือมีความยุ่งเหยิงในชีวิต พระพรหมเทวะที่เข้ามายังบ้านเพื่อบิณฑบาตนั้น เป็นบุคคลที่เหมาะสมที่จะได้รับการบิณฑบาตและการบูชา ท่านผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี และเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับการให้ทานจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระพรหมเทวะไม่มีอดีตหรืออนาคต ท่านเป็นผู้สงบ ไม่หวั่นไหว และไม่มีความทุกข์หรือความหวังใดๆทั้งสิ้น ท้าวสหบดีพรหมกล่าวต่ออย่างมั่นใจว่า ขอให้พระพรหมเทวะนั้นจงรับบิณฑบาตที่ดีที่สุดเพื่อบูชาพรหมของท่านเถิด ท้าวสหบดีพรหมยังได้อธิบายอีกว่า พระพรหมเทวะนั้นเป็นผู้มีจิตใจสงบและมีศีลดี ท่านฝึกตนจนเข้มแข็งเหมือนช้างที่สง่างาม ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด และขอให้ท่านได้รับบิณฑบาตที่ดีที่สุดเช่นกัน สุดท้าย ท้าวสหบดีพรหมได้กล่าวกับนางพรามณีว่า จงเชื่อมั่นในพระพรหมเทวะ อย่าหวั่นไหว และตั้งใจทำบุญที่สามารถนำความสุขเข้ามาในชีวิตได้ นางพรามณีจ๋า ท่านเห็นมุนีผู้มีความรอบรู้แล้ว ขอให้ท่านทำบุญที่นำความสุขมาให้เถิด นี่คือคำสอนของท้าวสหบดีพรหมที่ต้องการให้ผู้คนเข้าใจถึงการทำบุญและการบรรลุธรรมในชีวิตอย่างแท้จริง เรื่องราวของนางพรามณีทำให้เราเห็นว่าการทำบุญที่แท้จริงไม่ใช่เพียงสิ่งของที่เรามอบให้ แต่คือการฝึกจิตใจให้สงบและปล่อยวางจากความยึดติดทั้งปวง เหมือนกับคำสอนของท้าวสหบดีพรหมที่กล่าวว่า จงทำบุญที่นำความสุขมาให้ตัวเองและผู้อื่น นี่แหละหนทางแห่งบุญที่แท้จริงและยั่งยืน